นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิ มินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันทามิพุทธัง สัพพะเมโทสัง ขมะทะเมภันเต วันทามิธัมมัง สัพพะเมโทสัง ขมะทะเมภันเต วันทามิสังฆัง สัพพะเมโทสัง ขมะทะเมภันเต พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินโยหีติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุทันตัง ทีเมขลังอุทิตโกรัสเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ มาลาสิเลกมทิยุชิตสัพพะรัตติง โคลัมปนาลวกมังคละ ตถายักขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัสสภูตัง ภาวัคคิจากมัสนีวะสุลานุนันตัง เมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ อุคิตะหัตถมะหิหัตถะสุธานุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธิพิสังขวิโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ กัตตวานะกัตถมุทะลังอิวะคัพพินียา จินยายะสุขวัจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปชีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเทนะธมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ ทุกขาหะหิติภุชเคนะสุทันทหัตถังพราหมังวิสุทธิชุติมิทิกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอัฏฐคาถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมทันติหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอธิคเมยะนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินาง ภูเลตวาปารมีสัพพาปโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัญเชนะโหตุเมชยมังคลัง ชายันโตโพธิยามูเลสัจญาณังนันทินาธโนเอวังอหังวิชโยโหมิ ชายัสสุชยมังคะเลอปะราชิปลังเกสีเส ปทะวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโต จะสุริฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะละภันทัตเถ ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเม ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเม อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
แผ่เมตตาจิต
อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ
ขอให้
ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุปัชฌายาจรินังโหนตุ สุขิตาโหนตุ คุรุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ
ขอให้เรา สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้ง
ศัตรูทั้งหลาย
ขอให้เราสัตว์ทั้งหลายศัตรูทั้งหลาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีศัตรู ไม่วิตกกังวล ไม่เศร้าโศกพยาบาท ไม่ทุกข์กายทุกข์ใจ มีความสุขรักษาตนอยู่เถิด
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็น